สวัสดีค่ะคุณย่า เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีไหม
โตเป็นสาวแล้ว ย่าสบายดีลูก
คุยกับย่าไปก่อนนะลูก เดี๋ยวพ่อกับแม่มา
โอเคค่ะ คุณย่าคะ ที่ผ่านมาหนูคิดถึงคุณย่ามากเลย คุณย่าเมื่อยไหมคะ ให้หลานนวดให้ไหม
ดีเลยดีเลย
เอ๊ะ ก็จะถึงวันเกิดคุณย่าแล้วนี่คะ ปีนี้คุณย่าอายุเท่าไหร่แล้วล่ะคะ
ขอย่านึกก่อน ปีนี้ย่า 89 ใกล้จะ 90 เต็มทีละ
หืมโห อายุจะ 90 ปีแล้วเหรอคะคุณย่า หนูอยากอายุยืนแบบคุณย่าบ้างจังเลยค่ะ คุณย่าทำยังไงบ้างเหรอคะ กินผัก ออกกำลังกาย หรือว่าทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่าคะ
ย่าก็ทำหมดละลูก เห็นย่าแข็งแรงขนาดเนี้ย ย่าก็เคยผ่านอุปสรรคมามาก จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดมาหลายครั้งแล้ว
จริงไหมคะคุณย่า หนูก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ คุณย่าช่วยเล่าให้หนูฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ เรื่องมันก็เริ่มจาก
เฮ้ยฝนตกมายืนทำอะไรตรงนี้วะ แล้วเรียกมามีอะไรวะ
คือที่เราเรียกแกมา คือเราชอบแกอะ เราชอบแกตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาเลย
ขอโทษนะ แต่ว่าเราเป็นเกย์อะ
ไม่อยู่แล้วไทยอ่ะ ฉันไปเริ่มชีวิตใหม่ที่ญี่ปุ่น หลังจากนั้นย่าก็ได้มาทำงานที่ญี่ปุ่น ใช้ชีวิตแบบที่ย่าฝันและเฝ้ารอที่จะได้เจอกับรักแท้ของย่า แต่ก็ดันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น ตอนแรกย่าตกใจมาก แต่ย่าตั้งสติได้ พยายามนึกถึงวิชาเอาตัวรอดที่ย่าเคยเรียนเมื่อตอนเด็กๆ สิ่งแรกที่ย่าเลือกทำคือหลบใต้โต๊ะ พอทางสะดวก ย่ารีบมองหาทางที่จะออกจากตึกให้ได้เร็วที่สุด ย่าออกจากห้องมาได้ แต่ก็มาชะงักเพราะตัดสินใจไม่ได้ว่าจะลงบันไดหรือลิฟต์ดี โชคดีที่ย่าตัดสินใจถูกเลือกลงบันได สุดท้ายย่าก็หนีออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่ย่าก็ไม่สบายใจที่จะอยู่ประเทศนี้แล้ว ย่าจึงย้ายไปอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกา พอถึงแล้ว ย่าก็กลายเป็นวัยรุ่นเมกา เดินชายตามองผู้ชายไปวันๆ จนวันหนึ่งที่ย่ากำลังกลับบ้าน ย่าก็ได้ยินเสียงประกาศ
ประกาศด่วน ขณะนี้มีพายุทอร์นาโดที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณเขตชุมชน ขอให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด หากใครอยู่ข้างนอก ให้หลีกเลี่ยงการเข้าใกล้สายไฟฟ้าและต้นไม้ และรีบเข้าบ้านหรืออาคารที่มีความแข็งแรง ปิดประตูและช่องทางลมทั้งหมด ย้ำอีกครั้ง นี่ไม่ใช่การซ้อม ขอให้ประชาชนทุกคนให้ความร่วมมือ และอยู่ในความสงบ จนกว่าทางเราจะยืนยันว่าปลอดภัยแล้ว ขอบคุณค่ะ
ย่าก็ได้แต่ภาวนาว่าจะรอดปลอดภัยจากพายุครั้งนี้ ผ่านไปไม่นานพายุก็สงบลง เป็นอีกครั้งที่ย่ารอดชีวิต แต่ย่าก็ไม่สบายใจที่จะอยู่ประเทศนี้แล้ว ย่าจึงต้องย้ายประเทศอีกครั้งเพื่อตามหารักแท้ และเป้าหมายต่อไปของย่าก็คือ ประเทศบราซิล แต่ครั้งนี้ย่าเลือกที่จะปลีกวิเวกไปอยู่ในป่าอเมซอนเผื่อใครคนนั้นของย่าจะมาแอบอยู่ในป่าแห่งนี้ ระหว่างนั้นย่าเกิดหิว เลยกะจะทอดไข่เจียวกิน แต่ตอนที่ย่ากำลังก่อกองไฟ อยู่ดีๆไฟก็ลุกโชนไปติดต้นไม้ข้างๆย่า ตอนนั้นไฟมันลามเร็วมาก จนย่าไม่ทันได้ตั้งตัว จะหนีไปทางไหนก็เจอแต่ไฟ ย่าทำอะไรไม่ถูก แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าตอนย่าเดินเข้ามา ตรงทางเข้ามีเบอร์หน่วยงานจัดการไฟป่า อ๋อ ย่าก็รีบโทรหาให้เขาเข้ามาดับไฟและช่วยย่าออกไป
โอ้ช่วยด้วยไฟไหม้โอ้ no อ้าวไม่นะไฟอ้าวมันลามอ้าววู้วู้อ้าย เออใช่ค่ะใช่ไฟมันลามถูกใช่ไฟ อ้าว <gasps> โอ้ว้าวว้าวดีใจจังเลยเฮลิคอปเตอร์มาแล้วสวัสดีค่ะ อยู่นี่ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ย่ารอดชีวิตจากภัยพิบัติและคุก
อู้ เนี่ยถูกต้อง
เพราะย่าเลือกที่จะหนีความผิดกลับประเทศไทย
ฉันอยู่นี่
สุดท้ายย่าก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้น นั่นก็คือประเทศไทย แต่ก่อนที่ย่าจะกลับไปทำงาน ย่าก็แวะมาพักใจที่ทะเล หวังจะให้คลื่นน้ำเยียวยาหัวใจ แต่วันนี้น้ำดันลดลงไปเยอะแปลกๆ แต่ก็ไม่เป็นไร ทันใดนั้น ย่าก็ได้เจอกับสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตของย่า แต่โชคดีที่ย่าได้ไปเกาะต้นไม้ต้นหนึ่งก่อนที่น้ำจะซัดย่าไป และย่าก็อยู่อย่างนั้นจนน้ำลด เมื่อคลื่นสึนามิสงบลง ย่าก็ไปช่วยเจ้าหน้าที่ตามหาผู้รอดชีวิตบริเวณชายหาด ซากปรักหักพังมากมายที่อยู่ตรงหน้าย่าทำให้ย่าคิดจะย้ายประเทศอีกครั้ง แต่การรอดชีวิตครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อนๆเพราะย่าได้เจอกับ คุณคะ คุณคะ คุณยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่คนหรือนางฟ้า ทำไมหน้าตาน่ารักจังเลย
และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทำให้ย่าได้เจอกับปู่ ได้ตกหลุมรักปู่ จนทำให้มีพ่อและก็มีหลานในทุกวันนี้ยังไงล่ะ
อย่างนี้นี่เอง ย่าหนูเก่งจริงๆเลยค่ะ ที่เอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติได้ตั้งหลายอย่างขนาดนี้
เฮ้ย สองคนนี้ทำอะไรกัน แอบนินทาอะไรปู่หรือเปล่า
สวัสดีค่ะปู่
จ้ะ หลานปู่ โตเป็นสาวแล้วนะเนี่ย อยู่ชั้นไหนแล้ว
อยู่ม.5 แล้วค่ะ
โตแล้วนะเนี่ย หลานปู่